ในช่วงเวลาที่หลายครอบครัวเตรียมฉลองคริสต์มาสกันชื่นมื่นแต่ครอบครัวของหวังลี่หงหรือ Wang Lee Hom ดาราศิลปินวัย 45 ปีหลังแจ้งข่าวเตียงหักกับอดีตภรรยารุ่นน้องนะคะหลี่จิงเล่ยล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะยังตกลงกันไม่ลงตัวเมื่อฝ่ายหญิงประกาศในโพสต์ล่าสุดว่าไม่ขอรับบ้านที่ทางหวังลี่หงบอกว่าจะย้ายมาเป็นชื่อเธอในแถลงขออภัยและประกาศพักงานในวงการเมื่อต้นสัปดาห์เนื่องจากมองว่าอดีตสามีคนดังไม่มีความจริงใจในการขอโทษและเมื่อเป็นอย่างนี้ก็สะท้อนว่ายังคงสำนึกไม่ได้ในสิ่งที่กระทำลงไป ขณะเดียวกันเธอขอยืนยันว่าที่ออกมาแฉยาวเหยียดตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำเพราะโกรธหรือต้องการเรียกร้องเงินทองหลังจากนี้เธออยากให้เรื่องนี้ยุติลงสักทีรวมทั้งต้องขออภัยหากได้ลากผู้บริสุทธิ์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งนี้หลังมีข่าวเช้าโชว์ออกมาส่งผลให้แบรนด์สินค้าทยอยยุติการร่วมงานกับหวังลี่หงเนื่องจากข้อกล่าวหาเรื่องคบชู้ชอบซื้อบริการและมีพฤติกรรมบูลลี่อดีตภรรยานั้นถือว่ากระทบต่อภาพลักษณ์แบรนด์เป็นอย่างมาก สื่อจีนคาดว่าดาราศิลปินหนุ่มรายนี้จะต้องจ่ายเงินชดเชยแก่แต่ละแบรนด์ไม่ต่ำกว่า1ล้านดอลลาร์หรือ33ล้านบาทจากสิ่งที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งทางการจีนนะยังออกมาพูดถึงประเด็นนี้เลยนะคือเขาไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆว่าเป็นหวังลี่หงนะแต่เขาบอกว่าเรื่องของแบบคุณธรรมอ่ะต้องมาก่อนงานศิลปะอะไรประมาณนั้นนะคือเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนผลงานการแสดงมันคือศิลปะแต่ว่าคนที่จะแบบจะใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ได้เป็นแบบอย่างที่ดีกับประชาชนจีนได้ต้องเป็นคนดีก่อน
นะก็โหดูว่าจะไม่จบง่ายๆเลยนะ
ใช่คือประเทศจีนเอาจริงมากอ่ะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะครับ